สวัสดีครับกลับมาเจอกับตองอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ World Wide Web ครับรายการที่จะนำเรื่องราวนะครับสุดยอดบนเว็บไซต์ครับมาไว้บนหน้าจอทีวีของคุณแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือเก๋าหรือว่าจะเป็นมือใหม่ครับก็เดี๋ยวท่องโลกอินเทอร์เน็ตไปพร้อมกับตองได้เลยนะครับพร้อมกับสี่ช่วงนะครับที่ตองจะมานำเสนอกันนะครับเช่นเคยเลยนะครับช่วงแรกครับก็จะเป็นช่วงของ Double Click กันเองนะครับวันนี้ตองมีเรื่องราวเด็ดๆนะครับเกี่ยวกับการฟังเพลงมาฝากกันด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนแบบไหนนั้นอันนี้อุบไว้ก่อนเดี๋ยวพบกันในช่วง Double Click แน่นอนนะครับแล้วก็ช่วงที่สองครับเป็นช่วงของ Web Master ครับวันนี้ตองก็ได้รับเกียรตินะครับกับเจ้าของเว็บไซต์ชื่อดังเลยนะครับในขณะนี้ที่หลายๆคนเนี่ยเคยคลิกเข้าไปฟังเพลงบนเว็บนี้ด้วยนะครับนั่นคือเว็บเพลง ดอท คอม นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครครับที่อยากจะซื้อสินค้ารวมไปถึงอยากจะเป็นผู้ประกอบการเองครับอยากจะค้าขายนะครับบนโลกอินเทอร์เน็ตแต่ว่ายังไม่รู้เลยครับว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะครับก็ต้องติดตามได้ในช่วงที่สามนะครับนั่นก็คือช่วงของ Connect Commerce นั่นเองนะครับแล้วก็เราจะมาปิดท้ายกันด้วยคลิปเด็ดๆนะครับนั่นก็คือคู่คลิปนั่นเองนะครับวันนี้ตองก็จะมีคลิปเด็ดๆมาฝากกันอีกเพียบเลยทีเดียวครับยังไงแล้วครับคุณผู้ชมก็ติดตามได้นะครับกับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับ World Wide Web กับตองด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันนะครับตองมีไฮไลท์รายการมาให้คุณได้ชมกันด้วยครับ ช่วงแรกของตองนะครับกับในช่วงของ Double Click นั่นเองนะครับวันนี้ตองจะพาคุณผู้ชมนะครับไป ดูเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวกับเสียงเพลงกันนะครับจะมีความพิเศษยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ เว็บไซต์ครับที่เกี่ยวกับดนตรีครับเว็บแรกที่ตองจะมาแนะนำกันนะครับก็คือเว็บ ไอวิดีโอซอง ดอท คอม นั่นเองครับเป็นแหล่งรวบรวมผลงานนะครับของศิลปินต่างๆทั่วโลกเลยครับไม่ว่าจะเป็น The Beatles ครับ Nirvana Eric Clapton แล้วก็ศิลปินชื่อดังอื่นๆอีกมากมายครับโดยเนื้อหาภายในเว็บไซต์นั้นครับจะถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ครับโดยแยกนะครับตามแนวดนตรีของแต่ละยุคแต่ละสมัยครับอาทิเช่นแนวร็อกครับแนวบลูป๊อปแล้วก็แนวดนตรีอื่นๆอีกมากมายนะครับมีให้เลือกคลิกเข้าไปชมกันได้เลยครับและอีกหนึ่งฟังก์ชันเด็ดๆนะครับของเว็บไซต์ ไอวิดีโอซอง ดอท คอม นะครับก็คือภายในเว็บนั้นนะครับก็จะมีการสอนเล่นดนตรีอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ครับทั้งกีตาร์คลาสสิกครับแล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าเปียโนแล้วก็กลองครับ จากต้นแบบของศิลปินเจ้าของเพลงนั้นนะฮะเรียกได้ว่า หลังจากท่องเว็บนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็สามารถหัดเล่นดนตรีได้เลยครับเพราะภายในเว็บนั้นครับมีวิดีโอในการสอนประกอบอยู่ด้วยครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าหากคุณผู้ชมเนี่ยจะใช้บริการเว็บนี้แบบเต็มรูปแบบนะครับคงจะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับในการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอฝึกสอนมาลองเล่นดูครับ แม่เรียกได้ว่านะครับคงจะถูกใจนะครับสำหรับคนที่มีดนตรีในหัวใจนะครับเพราะว่าเป็นเว็บนะครับที่เกี่ยวกับเสียงเพลงและก็เป็นเว็บที่พิเศษมากๆเลยทีเดียวครับเราตามมาดูกันที่เว็บที่สองเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยนะครับกับเหล่าศิลปินครับต้องมาทางนี้เลยนะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้นะครับให้คุณได้ติดต่อนะครับกับศิลปินโดยตรงเลยทีเดียวนะครับผ่านทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาศิลปินรออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ม็อก ดอท คอม ครับนอกจากจะเป็นเว็บฟังเพลงแล้วนั้นนะครับภายในตัวเว็บเนี่ยยังประกอบไปด้วยส่วนของการแนะนำวงใหม่ๆครับหรือว่าซิงเกิลใหม่ครับที่กำลังจะออกให้ฟังกันเร็วๆนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยครับเว็บ ม็อก ดอท คอม นี้ครับมีเชิญนะครับเหล่าศิลปินชื่อดังต่างๆมากมายครับมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการทำงานเพลงครับรวมไปถึงวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์เพลงต่างๆอีกด้วยครับนอกจากนี้ครับภายในเว็บนะครับยังมีการจัดอันดับเพลงฮิตติดชาร์ตจากทั่วโลกเลยนะครับโดยแบ่งออกเป็นแนวดนตรีต่างๆมากมายครับอาทิเช่นร็อกครับป๊อปฮิปฮอปครับโดยศิลปินนะครับที่ชาวไทยคุ้นชื่อนะครับก็จะมีรีฮาน่าครับมีชอนคิงตันแล้วก็ The Killers ครับแล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับเรายังสามารถค้นหานะครับศิลปินที่เราชื่นชอบได้อีกด้วยครับโดยการค้นหาจากการเรียงลำดับตัวอักษร A ไปจนถึง Z ครับเมื่อพูดถึงเรื่องการจัดอันดับเพลงฮิตติดชาร์ตต่างๆแล้วนะครับทางเว็บ ม็อก ดอท คอม ครับยังมีการจัดอันดับชาร์ตเพลงนะครับที่ถูกเปิดในเว็บมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือ Top Artist of the Week ครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Top Album This Week ครับ Top Song This Week ครับ ซึ่งทางเว็บนั้นนะครับจะทำการสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับของการเปิดฟังเพลงนะครับหรือว่าการขอเพลงนะครับผ่านเว็บบอร์ดครับโดยจะอัปเดตตลอดเวลาอีกด้วยครับสุดท้ายครับถ้าไม่พูดถึงนะครับคงไม่ได้กับการวิจารณ์เพลงนะครับของเหล่าศิลปินชื่อดังนะครับที่จะผลัดเปลี่ยนนะครับมาเขียนวิจารณ์เพลงของศิลปินที่กำลังมีผลงานอยู่ในตอนนี้นะครับนอกจากนี้ครับเหล่าศิลปินยังสามารถเขียนบทความครับกล่าวทักทายเหล่าสาวกของตนเองผ่านเว็บบอร์ดนี้ได้อีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเว็บ ม็อก ดอท คอม นั่นเองนะครับเป็นเว็บที่เรียกได้ว่าอยู่บนซีกโลกอีกซีกโลกหนึ่งนะครับก็สามารถพูดคุยกับศิลปินได้ด้วยนะครับเจ๋งมากๆเลยทีเดียวครับมาถึงเว็บสุดท้ายครับที่ตองจะนำมาฝากกันนะครับในช่วงของ Double Click นั่นเองนะครับใครที่มีทุนครับแล้วก็อยากจะออกทุนนะครับให้กับเหล่าศิลปินนะครับที่มีความสามารถในด้านของการแต่งเพลงครับเล่นดนตรีรวมไปถึงการร้องเพลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูเว็บนี้เลยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณมีทุนอยู่ในมือแล้วนะครับเตรียมลงทุนให้กับพวกเขาได้เลยครับกับเว็บนี้ครับ เว็บ เซลแบนด์ ดอท คอม ครับเป็นอีกก้าวของเว็บไซต์นะครับที่จะต้องให้นักท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่มีใจรักนะครับทางด้านเสียงเพลงได้มีส่วนร่วมครับในการทำเพลงของเหล่าศิลปินหน้าใหม่นะครับที่อยากจะทำเพลงเองครับแต่ยังขาดทุนทรัพย์นะครับเว็บ เซลแบนด์ ดอท คอม ครับจะเป็นตัวกลางครับในการประสานงานระหว่างศิลปินและก็นายทุนนะครับในการทำอัลบั้มครับแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีคำถามเกิดขึ้นมาในหัวของคุณผู้ชมแน่ๆเลยนะครับว่าเราลงทุนให้ศิลปินแล้วเราจะได้อะไรครับถึงตรงนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าทุนทรัพย์นะครับที่เรามอบให้กับศิลปินนั้นนะครับเมื่ออัลบั้มถูกผลิตออกมาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ออกวางจำหน่ายแล้วนั้นนะครับเจ้าของทุนนะครับจะได้อัลบั้มเพลงครับแล้วก็ส่วนแบ่งกำไรนะครับจากยอดขายของศิลปินนั้นๆนะครับซึ่งทางเว็บ เซลแบนด์ ดอท คอม นะครับจะเป็นตัวกลางครับในการผลิตเพลงและทำการตลาดนะครับในการเผยแพร่ให้กับศิลปินอีกด้วยครับมาดูในส่วนของเนื้อหาภายในเว็บกันเลยดีกว่านะครับว่าภายในเว็บนั้นประกอบไปด้วยส่วนหลักๆซึ่งได้แก่ News ครับเป็นส่วนของข่าวสารในวงการเพลงจากทั่วโลกครับ How it works ครับเป็นส่วนของการบอกถึงวิธีการร่วมงานนะครับกับเหล่าศิลปินนะครับตั้งแต่วิธีการเริ่มแรกครับไปจนถึง เสร็จสิ้นนะครับจากกระบวนการผลิตเพลงนั่นเองนะครับแล้วก็ออกวางจำหน่ายด้วยครับ Artist ครับเหล่าศิลปินหน้าใหม่ครับที่ออกอัลบั้มนะครับแล้วก็วางจำหน่ายนะครับทั้งแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ในแบบ ซี ดี เพลงนั่นเองนะครับโดยภายในส่วนนี้ครับจะประกอบไปด้วยนะครับการบอกประวัติคร่าวๆนะครับของศิลปินคนนั้นนะครับว่าเข้ามาร่วมทำเพลงภายในเว็บเมื่อไหร่ครับแล้วก็ใช้ทุนไปเท่าไหร่แล้วด้วยครับรวมถึงนะครับยอดการดาวน์โหลดนะครับไปฟังนะครับของเรานักท่องอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งในส่วนของการดาวน์โหลดนี้นะครับจะต้องทำการลงทะเบียนก่อนครับที่สำคัญเลยนะครับในการดาวน์โหลดเพลงนะครับไปฟังนั้นจะต้องชำระเงินค่าเพลงนั้นด้วยครับ ในส่วนต่อมาครับหากไม่มีหรือว่าไม่พูดถึงนะครับคงจะไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของชาร์ตนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหัวใจนะครับของเว็บเพลงเลยทีเดียวครับเพราะว่าภายในส่วนของชาร์ตนั้นนะครับจะรวบรวมนะครับเพลงของศิลปินหน้าใหม่นะครับที่หลังจากทำเพลงเสร็จแล้วนั้นนะครับทางเว็บเนี่ยจะเปิดให้นักท่องอินเทอร์เน็ตนะครับดาวน์โหลดนำไปฟังกันแล้วก็นำมาจัดอันดับความนิยมกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับในส่วนของ Store ครับจะเป็นที่รวบรวมอัลบั้มนะครับที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับให้ผู้ที่ชื่นชอบเพลงนั้นนะครับสามารถดาวน์โหลดฟังกันได้นะครับแล้วก็นอกจากการดาวน์โหลดแล้วนะครับเรายังสามารถสั่งนะครับให้ทางเว็บเนี่ยส่งอัลบั้มมาเป็น ซี ดี ทางพัสดุก็ได้นะครับซึ่งข้อมูลนะครับของผู้ซื้อก็จะอยู่ในส่วนของการลงทะเบียนเป็นสมาชิกครั้งแรกที่เข้ามาใช้บริการครับ อีกหนึ่งเว็บนะครับเจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้ชมกันไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีทุนอยู่ในมือแล้วนะครับก็สามารถออกทุนให้กับเหล่าคนนะครับที่มีความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการแต่งเพลงร้องเพลงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตองแล้วนะครับตองก็อยากจะออกทุนเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยากจะทำให้อาชีพแมวมองนะครับหรือว่านักปั้นศิลปินนะครับโด่งดังขึ้นมานะครับไม่แน่หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับเอาละครับจบไปแล้วนะครับในช่วงแรกนะครับในช่วงของ Double Click นั่นเองครับช่วงหน้าครับตองจะไปสัมภาษณ์นะครับเจ้าของเว็บชื่อดังนะครับนั่นก็คือเว็บเพลง ดอท คอม นั่นเองนะครับก็ช่วงหน้าติดตามได้ในช่วงของ Web Master ครับ